นะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับรถยนต์กระบะชนเสาไฟส่องแสงสว่างนะครับ ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงมาที่เรียบร้อยนะครับผม ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนระมัดระวังด้วยนะครับ บนถนนสามศูนย์หนึ่งสามนะครับตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เจอรอย
นะครับมีอุบัติเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับ
ไม่เอาหมวกกันน็อกดีกว่าไม่ขาย ไปแล้วกระบะไม่ถูก
นะครับเป็นรถยนต์กระบะนะครับชนเสาไฟส่องแสงสว่างได้รับบาดเจ็บนะครับในจุดเกิดเหตุนะครับผม
อ๋อมีปัญหาอะไร
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลปลวกแดงไปแล้วนะครับท่านที่ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม
ฟิล์มยังไม่แก่เลยเนี่ย ใหม่กิ๊บเลยเนี่ย
นะครับ เสาไฟส่องแสงสว่างเสียหายหนึ่งต้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอให้ได้รับความปลอดภัยนะครับ แจ้งถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังนะครับบนถนนสามศูนย์หนึ่งสาม นะครับตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดง นะครับจังหวัดระยองนะครับมีอุบัติเหตุอยู่ณเวลานี้นะครับขาเข้านะครับขาเข้าปวก มาบยางพรนะครับ จากวัดมาบเตยมานะครับผม อยู่โค้งนะครับก่อนถึงปากทางมาบยางพรสิบห้านะครับมีอุบัติเหตุนะครับผม เจ้าหน้าที่เปิดสัญญาณไฟอยู่ณเวลานี้นะครับนี่ครับ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับผม เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานอารถยนต์กระบะ นะครับกับเสาไฟส่องแสงสว่างได้รับบาดเจ็บ ในจุดเกิดเหตุนั้นหนึ่งรายเป็นหญิงนะครับ เจ้าหน้าที่เข้าทำการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดงมาที่เรียบร้อยนะครับผมพี่น้องประชาชนต้องระมัดระวังนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับผม นะครับกีดขวางเส้นทางการจราจรอยู่ณเวลานี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ